สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเรามาเรียนในเรื่องของตัวแปรในภาษา ซี กันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าตัวแปรในภาษา ซี คืออะไร ตัวแปรภาษาอังกฤษเราเรียกว่า variable ก็คือการจองที่เก็บข้อมูลในหน่วยความจำหลัก แรมของเครื่องคอมพิวเตอร์ พร้อมกับกำหนดชื่อเรียกแทนหน่วยความจำในตำแหน่งนั้น เปรียบเทียบได้กับการจองห้องที่มีเลขที่ประจำห้องให้กับข้อมูล เวลาจะใช้งานข้อมูลใด ก็ให้เรียกผ่านชื่อของตัวแปร อย่างเช่น ถ้าเราสร้างตัวแปรขึ้นมาหนึ่งตัวโดยใช้ชื่อว่า num สำหรับเก็บค่าตัวเลข สิบหก เมื่อต้องการนำจำนวน สิบหก มาใช้งาน เราก็เพียงแต่เรียกชื่อ num ซึ่งตัวแปรภาษาภาษา ซี จะแปลความหมายได้ถูกต้องว่า num คือการนำค่าตัวเลข สิบหก ที่เก็บไว้ในหน่วยความจำมาใช้งาน ในการประกาศสร้างตัวแปรต้องมีการกำหนดชื่อ ซึ่งชื่อนั้นไม่ใช่ว่าจะตั้งให้สื่อความหมายถึงข้อมูลที่เก็บอย่างเดียวนะคะ โดยไม่คำนึงถึงอย่างอื่น เนื่องจากภาษา ซี มีข้อกำหนดในการตั้งชื่อตัวแปรไว้ แล้วถ้าตั้งชื่อผิดหลักการเหล่านี้ โปรแกรมจะไม่สามารถทำงานได้ หลักการตั้งชื่อตัวแปรในภาษา ซี อย่างนี้นะคะ หนึ่ง ตัวแปรที่สร้างขึ้นเนี่ยต้องขึ้นต้นด้วยตัวอักษรภาษาอังกฤษ ตัวพิมพ์ใหญ่ A ถึง Z หรือพิมพ์เล็ก A ถึง Z หรือเครื่องหมาย underscore หรือที่เราเรียกว่าขีดล่างเท่านั้นนะคะ แสดงว่าตัวแปรของเราขึ้นต้นด้วยตัวเลขไม่ได้ ขึ้นต้นด้วยเครื่องหมายสัญลักษณ์อื่นไม่ได้นะคะ ข้อที่สอง ภายในชื่อตัวแปรสามารถใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษพิมพ์ใหญ่ A ถึง Z หรือพิมพ์เล็ก A ถึง Z หรือตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า หรือเครื่องหมาย underscore เท่านั้นนะคะ สัญลักษณ์อื่นใช้ไม่ได้นะคะ ช่องว่างไม่ได้นะคะ สาม ภายในชื่อห้ามเว้นช่องว่าง หรือใช้สัญลักษณ์นอกเหนือจากข้อที่สอง ข้อสี่ ตัวอักษรเล็กหรือใหญ่มีความหมายแตกต่างกัน ข้อห้า ห้ามตั้งชื่อซ้ำกับคำสงวน reserved word ในภาษา ซี ทีนี้ไปดูกันค่ะว่าคำสงวนในภาษา ซี เนี่ยมีอะไรบ้าง คำสงวนเป็นคำที่ภาษา ซี กำหนดความหมายการนำไปใช้งานไว้แล้ว ดังนั้นจะตั้งซ้ำเพื่อนำไปใช้เป็นชื่อตัวแปรไม่ได้ คำสงวนในภาษา ซี มีดังนี้นะคะ Auto Break Case Char Const Continue Default Do Double Else Enum Extern Bar Float Goto If Int Long Register Return Short Signed Sizeof Static Struct Switch Typedef Union Unsigned Void Volatile แล้วก็คำว่า while ทั้งหมดนี้คือคำที่เราไม่สามารถนำไปใช้เป็นชื่อตัวแปรได้นะคะ ต่อไปดูตัวอย่างการตั้งชื่อตัวแปรในภาษา ซี กันค่ะ ตัวอย่างแรก bathroom B A T H underscore R O O M นะคะ เราใช้ชื่อนี้ได้เพราะถูกต้องตามหลักการตั้งชื่อในภาษา ซี อันที่สอง N แล้วก็ขีดกลาง S Y N C อันนี้ผิดหลักการเนื่องจากมีเครื่องหมายขีดกลางปรากฏอยู่ในชื่อนะคะหนึ่งศูนย์แปด dot อันนี้ก็ผิดหลักการเช่นกันเนื่องจากขึ้นต้นด้วยตัวเลขนะคะ ชื่อตัวแปรเราไม่สามารถที่จะขึ้นต้นด้วยตัวเลขได้นะคะคำนี้ค่ะ Y E A R year แล้วก็เครื่องหมาย sharp อันนี้ก็ไม่ถูกนะคะ ผิดหลักการเนื่องจากมีเครื่องหมาย sharp นะคะ อันนี้ไม่ได้นะคะ ปรากฏอยู่ในชื่อ เครื่องหมายนี้เราใช้ไม่ได้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปคำว่า work W O R K work อันนี้ใช้ได้เลยนะคะเป็นภาษาอังกฤษเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษทั้งหมด ต่อไปคำว่า break break ก็ไม่ได้ เนื่องจากคำว่า break นี้เป็นคำสงวน go to G O T O ก็ไม่ได้ เนื่องจากเป็นคำสงวนเช่นกัน คำนี้ข้างหน้าขึ้นต้นด้วยขีดล่าง underscore แล้วก็พูด อันนี้ใช้ได้ค่ะ ถูกต้องค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นตัวอย่างการตั้งชื่อตัวแปรในภาษา ซี ค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ